เตาอบโอ่ง ราคาถูกนะครับ นี่ก็ ทดลองอบนะครับเอาตั้งบนรถเข็นนะครับเพื่อที่จะให้ เตาเล็กๆโถลงไปไม่โดนพื้นนะครับ รอบๆก็ใช้ลวดแขวนผ้านะครับ นี่นะครับโค้งสองม้วนต่อกันนะครับยาวๆเข้าไป อ่า วางไว้ที่ลวดที่เราสอดเข้ามาจากผิวโอ่งนะครับที่เราเอาลวดแขวนผ้าเหมือนกัน เราเจาะรู ตรงนี้เป็นรอยแตกนะครับเราก็ ทำอย่างดีเลยนะครับเจียเป็นร่องเป็นร่องของโอ่งแล้วก็ฉาบปูนเข้าไป แล้วก็เป็นรูของน้ำมันหยดลงไปนะครับเอาขวดตั้งไว้ครับตอนนี้ ดูชัดๆครับท่านผู้ชมก็ตอนนี้ก็ หมูนะครับเป็นหน้ากากหมูนะครับเอามาหูหมูหน้ากากหมูคอหมูนะครับ ตรงนี้เป็นเหล็กที่เราเจาะเข้าไปนะครับนี่ นี่ เอาใบใบของหินเจียเจาะแล้วก็เหล็กสอดเข้าไปนะครับ เป็นเหล็กแขวนผ้าที่เราเรา เลาะยางออกนะครับแล้วก็แทงเข้าไปนะครับแล้วก็งอหัวงอท้าย ฝั่งข้างนอกก็งอไปลูบตามที่รอยใบตัดนะครับ ตรงที่น้ำมันหยดเราก็ทำไว้นะครับแล้วแต่ใครจะออกแบบไว้ว่าจะ ทำน้ำมันหยดแบบไหนนะครับ ข้างล่างก็ย่างเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เอามากินแล้วนะครับ ย่างจนถึงตอนกลางคืนนะครับนี่ เดี๋ยวเปิดไฟนะครับแบตนะครับเพราะว่าเอาออกไปกินหลายชุดแล้วนะครับเพราะว่าเราก็ใส่หมูเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ซื้อหมูมาสามโลนะครับย่างกินหมดนะครับวันนี้เพิ่มไขมันนะครับ มืดแล้วครับ จนค่ำนะครับวันนี้น่าจะ กินกันยาวนะครับกินให้เอียนไปเลยนะครับวันนี้ นี่เปิดไฟดูน้ำมันนะครับน้ำมัน น้ำมันโอ้น้ำมันก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับขนาดย่างแค่ครั้งแรกนะครับ เป็น น้ำมันที่ไหลออกมาจากโอ่งนะครับน้ำมันรวมนะครับ ข้างนอกก็กำลังนั่งย่างกันอยู่นะครับเตานอก ข้างในนี้อบหมูอบหน้ากากดูที่ห้อยอยู่หลายอันนะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับเตานี้ราคาแทบจะไม่ถึงร้อยนะครับเพราะว่าโอ่งนี้ก็เป็นโอ่งแตกที่เขาจะทิ้ง ฝานี้เขาก็แบบว่ามีอยู่ที่บ้านแล้วนะครับเป็นฝาหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับไม่ได้ใช้งานนะครับ ถ้าเราไม่มีก็ใช้แผ่นสังกะสีอะไรมาปิดก็ได้นะครับ ที่นี่ก้นเตาก็จะลงมาประมาณขนาดนี้ด้วยกระถางขยะ ที่เขาจะทิ้งนะครับแล้วก็เอาอ่าหินเจียเจาะให้รูอากาศเข้าข้างหนึ่งเหมือนกับ อ่าเตาที่เขาขายนะครับอันนี้ กลับมาดูช่วงกลางวันอีกนะครับ กำลังย่างกำลังกินกันอยู่นะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะค่ำนะครับ อาจารย์โทนนะครับอาจารย์อ้วนนะครับ โอโรโนชาแนลนะครับก็โอโรโนพญาแถนนะครับ วันนี้ก็มา ลอง เปิด อ่า พิสดารเตานะครับ ละเอียดยิบนะครับ นี่นะครับก็ ทหารอ้วนนะครับก็มานะครับ ตอนนี้ เป็นวันที่หนาวนะครับวันนี้ประมาณยี่สิบสามองศานะครับได้นอนห่มผ้ากันดีๆนะครับในกรุงเทพนะครับ เนี่ย วันหยุดสุดซอยนะครับที่ กลับมาดูช่วงกลางวันนะครับนี่ อาจารย์โทนก็ยัง กำลังพัดเตาอยู่นะครับตอนนี้ อบโอ่งนะครับเพิ่งจะเริ่มเอาหมูลงไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ ใส่ถ่านไปสามถุงนะครับถุงละสิบบาทโอโลโนมาเช็คดูนะครับว่า หมูพอใช้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ครั้งแรกนะครับที่ทำ อบโอ่งแบบหมูสามโลนะครับแล้วก็ใช้ถ่านสามถุงนะครับที่อบลงไปตอนนี้ก็เริ่มได้กินแล้วนะครับ แต่ละคนก็ชมว่าโอ้โห มันไม่ค่อยมีย่างนะครับ ไม่ถึงย่างให้แข็งนะครับเพราะว่าถ้าย่างถ้าถ้าเราย่างให้แข็งมันจะ ทำให้อ่าแบบว่าย่างนานมันไม่กรอบนะเราย่างนุ่มๆพอนะครับ วิธีย่างนะครับท่านผู้ชมก็ เอาถ่านสามถุงใส่ลงไปแล้วก็ห้อยหมูนะครับติดถ่านให้แดงแล้วก็ห้อยหมูเลยพอถ่านแดงแล้วก็ห้อยหมูให้หมดพร้อมกันนะจะได้สุกพร้อมกันนะครับ นี่แหละครับ วันหยุดสุดซอยนะครับที่ อบโอ่งนะครับ หมูอบโอ่งนะครับเฮฮาปาร์ตี้ตอนนี้เสียงในฟิล์ม เสียงในการถ่ายทำใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามีเพลงนะครับ นี่นะครับวันหยุดสุดซอยนะครับเราอยู่สุดซอยนะครับ วันหยุดนะครับก็มาเจอกันนะครับวันหยุดสุดซอยนะครับ ซอยนี้มีรักนะครับเจอกันที่วันหยุดสุดซอยนะครับท้ายซอย ของพวกที่ขายแรงงานในกรุงเทพนะครับที่ เพื่อนฝูงนะครับน้องๆนุ่งๆพี่ๆนะครับมาร่วมกันนะครับ ลงขัน ทำอาหารบ้านๆทำอาหารแบบ กินกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านนะครับก็มา กินกันใช้บรรยากาศส้มตำ ย่างหมูย่างเนื้อนะครับ ชดเชยที่เราเหนื่อยล้าจากการทำงานนะครับวันหยุดสุดซอยเลยนะครับ